สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ ว้าวค่ะ ทีมนางเอกเฮานะคะ ก็จะมีพี่อ้อมแอมน้องอุ๋งอิงนะคะ พี่สุสายใยน้องเดียน้องฟ้าใส น้องแบมแล้วก็พี่ฝ้ายนี่ละบนแล้วก็น้องเบียร์แล้วก็แม่แก้มเด้อค่ะ แล้วก็แม่จินเด้อค่ะ อีหลาล่อออกฉากค่ะพี่น้อง ตอนนี้พอต้น ห้องเพลงอยู่
อย่าเพิ่งด่วนลา เมื่อเจอปัญหา ใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชู ใจคนจน โอ้
ซ้อกันซ้อกันซ้อกัน
ย แต่ละมือแต่ละเว้นเฮาเนาะ
ซ้อกัน
นี่แหล้วแต่ว่าเฮามันจนนี่ล่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปตามภาษาเฮา อืมเบิ่งควายเฮาดูบัดเดียว ฮะ
มึงสิมาจนจังไดมึงตั๋วกูติ
ทองหยิบ
คือว่ากูตัวจังซั่น
บ่ตั๋วจังได จนคนอยู่ใส่ท้องเส้น
ทองหยิบ
โอ้ยธรรมชาติดอกท่องกับท่องปลอมดอก
ทองหยอดพี่น้อง เอาอันนี้ทองปลอมเอา
ท่องบ่มีมันบ่มีค่ากับกูดอกท่อง
<laughs>
ท่องที่มีค่ากับ
ใครจะแต่งงาน
อ่าท่านบอสสุอันนี้ลูกเขยของเราไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
อ้วนอ้วนจะแต่งงาน
ดูดี
เฮ้ย
ดูดีมีฐานะนี่
อ่า
แต่งกับใคร
แต่งกับอาท่องกว่าว่ะ ไอ้ลูก
โอ้
นี่นี่นี่ลูกสาวของเรา
นี่
เชิญท่านหมอสูตรทำพิธีได้เลยท่าน
เอาทำพิธีสู่ขวัญแต่งงานเนาะมามานั่งนั่ง
แมนแมนแมน เอานั่งนั่งนั่ง ไอ้อาหมอ
เอานั่งลงนั่งลง
อาหมอถูกอาหมอถูกให้อ้วนนั่งไหนอ่ะ
นั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
อ่าอาท่องอาท่องก่อนจะเอามานั่งพี่จ้ะคน
มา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 
ข่อยกับสินั่งเบิ้งดอก
สวย
นั่งลงนั่งลง
คนสวย คนสวยคนกาเฮียหลีอ่ะ
คาถามาจากไกลมาจากฝั่งโน้นด้วย
โอ้เห็นหมาหมอสูกู อาท่องก่ออย่าหายที่ละ อาท่องก่อแต่งตาอ้วนนี่ลำเลื่อยลำเลื่อยเลย
ได้กันหรือยังเนี่ย
ยังพ่อกับแม่ก็อยากจะม่วงเก่าอยู่เสีย
เกือบแล้ว
ฮะ
เอารถเงินแล้วไปตายไว้
เกือบแล้ว
เดี๋ยวฟังมันบนก่อน
อ่ะอ่ะ
มึงมาเอาบ่
เอาสุกสุก โน เสียตัวมาหรือยังเนี่ย
ถามจังสัน
ได้กันหรือยัง
กูพยายามอยู่ยังบ่ได้
รู้นิสัยมึงอยู่
กล้วย
อ่ะ
ว่าอ่ะ
จะแต่งงานนี่ จะแต่งงาน
ฮะ
จะแต่งงานนี่
อีนี่มึงผูกไทยมาไรเนี่ย
เอ๊ะก็สำเนียงคุณนี่แม่สำเนียงคุณมอนี่แม่เอ๊ะ
โอ๊ยอ่ะอ่ะ แมงแล้วแมงแล้วอ้วนจะแต่งงาน
อย่ามาเถียงอย่ามาเถียงอาจารย์เลย
อ้วนจะแต่งสาวก่อน บ่ต้องยกมาไกลกัน
เอ๊ะ
อ่า
อย่าเพิ่งแกเนื้อต้องตัวกัน ยังไม่ได้แต่งงาน
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเอาคาถาให้ฝ่ายชายก่อนเลย
อ่า เนี่ยอ้วนได้แล้วเอาไอ้
โอมสุขขังสุขคลมังสุขคนังสาธารณสุขนัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
กูก็แต่งงานมาเธอหนึ่งแล้วกูบ่เห็นหมอสูก็เอาจริงมาสู่กูนะ
มันดูถูกใครไม่เท้าอาจารย์นั่นนี่ศักดิ์สิทธิ์นั่นนี่
อันนี้ไม่เท่าอ่ะ
เออเออเรียบร้อยแล้ว
อ่าโอเคครับ
อ่ะ ไปขี้กากกินหัวกู
บอกเป็นอย่างกูอนุญาต มามามา
พอแล้วพอแล้วอ่ะฝ่ายหญิงมาคาถาเลยอาจารย์มามา
เอาคาถาลูกเอาคาถา
เฮ้เฮ้เฮ้
อะไร
สูตรไหนเนาะนี่เนาะ
เห็ดบอกคือกัน
คาถายังที่เนี่ย
ก็ว่ามึงคือใช้ไม้เท้าบักกะเขามึงคือภาษา
เออ
ผู้หญิงต้องเพกออกแอร์เพกแม่ต้องสงสารเอากูไปยิงกับมึงแล้วนี่วะ
โอ้ โอ้มึงใช้ไม้เท้าแบบนี้เดี๋ยวมึงใช้มึงถือไม้เท้ากูนะ อาสูบอาทีละมาเดี๋ยวใส่ใส่ใส่
อ่าอ่า
มาต้องมาไกลก็ได้วางไว้ไกลๆเนี่ยนะ อ้วกมา
ชอบจริงเลยนิสัยมึง
จับมือท้องเก่านะนะ
เอ้ย อย่าเพิ่ง
เป็นหมอข้อจิตใจกว้างเท
เฮ้ยยังไม่ได้แต่งงานกันเดี๋ยวเข้าหอก่อน
อ่ะสุกสุก
อ่ะ
เอาสุก
อ่ะ
เอาผ้ามาผ้ามา
สุขีสุขขัง
เออ
สุขีสุ
สุขอย่างเดียวไม่เอาพฤหัสนะ
สุขอย่างเดียวไม่เอาพฤหัสนะ
เดี๋ยวไม่เอาวันพฤหัสนะ
สุขขังสาธารณสุขนัง
สุขังสาธารณสุขนะ
สุขังสาธารณสุขนะ
อ่า ขอให้อยู่ดีมีความสุขนะ
ขอให้อยู่ดีมีความสุข
ขอให้อยู่ดีมีความสุขนะ
พอแล้ว โน ถ้ามันไม่ดีก็เลิกกับมันไปเลยนะ
ไปเอากับใครอ่ะ
อาจารย์ยังโสดอยู่นะ
อ่า อาท้องเรานะ คือว่าอาหมอสูกอ่ะเพิ่งสูงให้เฮาสองคนอ่ะได้ อัมบะอัมบะกันละนะ
เอ๊ะ
อีหยังปะบะ
คืออย่างจ้า
แต่ง แต่งงานกันไง
โอ้ติดแต่งงานเลย
อย่าลืมถ่ายคลิปนะถ่ายคลิปอาจารย์รออยู่ ถ่ายคลิป
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
มึงส่งให้กูบ่อยอยู่
เสีย ท้องกว่าบ่อยากเอากับฮิปโป
อ้าว เอ้ยบังนี่หู กูคือฮิปโปจิ
เออ
บ่คือ
คืออะไรเนี่ย
มัวหาซะแตกครับ ท้องเก่าจ๋า ถ้าท้องเก่าแต่งกับพี่อาเฮียลีแล้วอ่ะท้องเก่าน่ะจะมีความสุขท้องเก่าน่ะจะอาจจะเป็นคงที่สะอาดตั้งแต่เช้ายันเย็น
คือว่าจังสัน
สะอาดแนวไหน
อ้าว อาจจะเลียให้ไง
เอ๊ะเรียนตรงไหน
เฮ้ย
เอ้ย
จะเรียน
ก็อาเลียเฮีย
เอาเยี่ยมมากก็ดีได้ล่ะ ยกให้เลยพวกกินได้อยังบ่จ้า
มันเป็นภาษาเขาแม่บางทีเป็นยังมันเอาว่าเรามาสลองอ่ะ
เออแม่อยู่หมอลำสาวหน่อยกับสาวน้อยแล้วเพิ่มโซ่เนี่ยคือบอกมาเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็น
ไม่ยังไง
ๆมึงไปเฮ็ดหยังอ่ะ
สงสัยเขาห้องน้ำ
บอกหมอสูกอ่ะ
โอ้เราไปแปลงร่าง
โอ้โลกน้ำสัง
อ๋อมันกำลังเตรียมตัว
เป็นยังอ่ะ ฮะ
เรียบแต่งกัน
ฮะ
จะเรียบรีบแต่งกันจะรีบดูคลิป
รีบแต่งกัน ไป เราไปทำคลิปไป
เขาเลยเขาเลยเขาเลย
หมอสูก
เฮ้ย เฮ้ยฉันต้องขอดู ต้องขอบ่ได้มากพอ
บ่ได้
หยุด
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดเลย
เฮ้ยอาพ่อเฒ่าอาแม่เฒ่า เดี๋ยวอาพ่อเฒ่าต้องเคลียร์นะ
งานแต่งนี้สิเกิดขึ้นบ่ได้
ไม่ยังล่ะ
สิเกิดขึ้นบ่ได้นะครับ
ไม่ยังมันเกิดขึ้นบ่ได้ ไม่ยังล่ะเกิดขึ้น
ต้องกว่า
จะมียังสิบอกกับน้องไปบ้าง บอก
ถ้าต้องกล่าวสิแต่งงานดี
มันยังบัด
ไอ้ข่าวมีเรื่องสิบอกอยู่
ไอ้ข้าว ข้าวตายเลยค่ะ ข้าวตาย
ถ่ายคลิปพี่ต้นหน่อย ห้ามห้ามกดพุ่งกันนะไปถ่ายอยู่ตรงนั้น
ตอนที่แต่งงานอีหลีไอ้บ่หามดอก มีความสุขกับคนที่เป็นรวยซะ ไอ้ข่าวมีความจริงอยากสิบอก
บอกยังล่ะ จริงเหรอไอ้ข้าว
ไอ้บ่ได้หาต้องเปล่าดอก
เอา ข้าวก็บอกแบบนี้
ตัดใจแต่งไอ้ข่าวซะ
ฮักไหนก็ฮักไหนก็บ่ฮักน้องคอยน่ะ
ตัดใจแต่งไอ้ข่าวซะต้องเปล่า ต้องเปล่าเข้าใจผิดมาตลอด
เอาใจผิดยัง
ว่าไอ้เป็นผู้ชาย ที่จริงแล้วไอ้บ่แม่น
เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยังค่ะ
ไอ้มัน ผู้บ่าว
ไอ้ข้าวเป็นมาเลย
เมื่อเช้าเขาจะเตรียมตัวไปเตยสาวหน่อย
ที่ฉันอยากมาอยู่อีกกุ้งเนี่ย สู้ไปกันได้
เงียบเลยค่ะ สวดตัว
กับการแสดง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะบัดนี้ให้พี่น้องเขาสู้ไม่ได้บรรยากาศมวลมวลสั่งสรรค์ความมวลซึ้งกับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างยุบไปข้างยุบเจ้าใครข้างโจ้เราบอก
ก็ละ
โจ้เราเตี๋ย
แล้ว
โจ้เราบอกเลย
ไอ้เพ้าฝากพี่น้องฝาก
ไอ้เพ้า อ้าวเจ้าหน้าที่ ไอ้ชอบใครนี่ เลย ไอ้ตัวนี้กูคอเลย เจ๊
โอ้ย ใช่ครับ เอาหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วตอนนี้เหลือชั่วโมงสุดท้ายครับสุภาพพี่น้องจวดภาพพี่น้องครับ
เบักหมอสูบบักหมอสูบบักสวด
เดี๋ยวแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับขออนุญาตฝากกันด้วยครับขออนุญาตฝากเสื้อคายอ้อนะครับผมเสื้อคายอ้อ ในราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมส่งไปถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับเราจะส่ง เราจัดส่งเร็วนะครับผมแล้วก็บัตรกลุ่มปิดบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ผู้ใดภาษาบาทก็ได้ผู้ใดภาษาบาทก็ได้งานได้กับในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทถ้ากับไปในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับและบัตรหน้างาน หนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะพี่น้องครับ ในช่วงแรกนะครับผมภาพพี่น้องเตยภาพพี่น้องยาจนว่าหมดเวลากับพระเอกนุ่มหนามอนคนหนาใส
อันนี้อันนี้เต้ยล่าเราบอก
เตยลาแล้ว
เอาเจ๊ออกจากตัวกูไหม
เอาเจ๊
ว่าสวัสดีครับอาลูนี่เอาอาลีดีโอ้ไม่อาลูอาลีฮูอาลีฮู
เอาไปกันเลยครับอาจารย์จ้วครับผม
สร้างความมวลซึ้งกับพี่น้องที่
อันนี้อันนี้เต้ยล่าแล้ว
ใช่
เต้ยล่าแล้ว